ที่เรื่องสีกากับพระสงฆ์กันบ้างครับคงจะทราบแล้วล่ะท่านผู้ชมคงไม่ต้องอารัมภบทว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสังคมจะโทษสีกาอย่างเดียวก็ไม่ได้หรอก
เออ ค่ะ อืม
ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังท่านผู้ชมก็ต้องตำหนิพระสงฆ์ด้วยนะครับที่กิเลสหนาหนาเตอะเลยนะครับแล้วไปเสพเมถุนกับสีกา อันนี้ต้องโทษทั้งสองฝ่ายท่านผู้ชมครับเห็นบอกว่าสีกาคนนี้เราไปสืบทราบมาชื่อว่าดอกไม้
อืม
ประวัติเขาสุดฉาวบอกว่าไล่จับพระเถระผู้ใหญ่ทำผัว
โอ้
แล้วหักหลังแบล็กเมล เมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับนักข่าวเราไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับที่จังหวัดพิจิตรไปตามหาบ้านของนางสาวดอกไม้ ไม่ต้องถามนะว่าดอกไม้นี่พันธุ์อะไร เขาชื่อดอกไม้นะ
<chuckles> ค่ะ
บ้านปิดเราไปคุยกับนางจันชาวบ้านที่บ้านใกล้กับดอกไม้เนี่ยคุณจันบอกเราครับบอกว่าไม่เห็นดอกไม้กลับมาที่บ้านเลยนะครับประมาณ สามสี่ ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับ เดิมทีเนี่ยบ้านเขาอยู่กันประมาณสี่คนมีแม่ของดอกไม้และลูกๆของดอกไม้อีกสามคนอ๋อเป็นแม่ไม้ลูกติดเหรอ
อืม
ส่วนพ่อของดอกไม้เนี่ยเขาเลิกกันนานนมแล้ว แล้วก็คุณจันบอกเราครับบอกว่าดอกไม้ตอนเด็กๆเนี่ยเรียนไม่จบนะนะครับมสามไปติดผู้ชาย แล้วก็พาผู้ชายมานอนที่บ้านนะหลายต่อหลายคนอันนี้ชาวบ้านบอกนะอืม
อืม ชาวบ้านนี่จะรู้ดีจริงๆเลยนะคะ ทีนี้เราไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าในกอกนะ เขาก็เล่าข้อมูลค่ะ แต่ข้อมูลเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมนะ อู้ชวนขนลุกมากเลย เขาบอกตัวเขาเองกับคนในหมู่บ้านรู้กันดีว่าดอกไม้อะชอบจับพระชั้นผู้ใหญ่
อืม
ระดับนี่คือเจ้าอาวาสขึ้นไปเลยนะ เอาไปเป็นสามี เอาเป็นเป็นผัว ถ้าภาษาชาวบ้านเขาว่าอย่างนี้ แล้วก็ทำมาหลายวัดแล้วด้วยนะคะ วัดในจังหวัดพิจิตร พิษณุโลกอะไรอย่างเงี้ยก็ทำมา แต่ไม่มีใครเขาอยากไปยุ่งหรอก
ครับ
ไม่มีใครอยากจะพูดถึง ดอกไม้เนี่ยเป็นคนรูปร่างอ้วน เขาว่าอย่างนี้ กอกบอกเขารูปร่างอ้วน หน้าตาก็ไม่ตรงปก แล้วก็เห็นหน้าสวยๆตามโซเชียล ก็เพราะว่าเขาแต่งรูปเอา ของจริงอ่ะเหมือนประมาณว่ามันไม่ใช่ขนาดนั้น มีเงินแต่งตัวหรูและขับรถหรูมาบ้านหลายต่อหลายครั้ง นอกจากนี้ก็มีผัวหลายคน ผัวแต่ละคนล้วนแต่เป็นพระสงฆ์ทั้งนั้น อุ้ย แปลกมาก แล้วก็มีลูกกับพระด้วยนะ พระระดับเจ้าคณะจังหวัดเลยนะ ลองฟังดูค่ะ
กี่วัดนะครับคือเขาจะชอบแบบระดับไหนเจ้าอาวาสหรืออะไร
เจ้าอาวาส
อืม
เพราะเจ้าอาวาสส่วนมากจะเก็บเงินใช่ป่ะ
ครับ
เออ
อ๋อเล็งแต่ระดับที่มีเงินเยอะๆ
ใช่ใช่ถูกต้อง
ระดับแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างนิสัยใจคอเขาเป็นคนยังไงเคยคุยกับเขาบ้างไหมครับ
แต่ส่วนมากเขา แต่พูดพูดถึงรูปร่างหน้าตาเขาเขาไม่เท่าไหร่นะ
ครับไม่สวย
ไม่สวย
เออ
ส่วนมากเขาจะไปเจาะ เรื่องพระ
ครับ อืม แล้วเขาจะไปคุยคือคนนี้
ใช่ถูกต้องครับ
แต่แต่คือหน้าไม่ไม่ตรงปก
เออใช่มันแอปแอปไง
อ๋อ เอาใช้แอป
เออ
อ๋อ ผมถามนิดนึงลูกสามคนเขาเนี่ย กับพระหมดเลยไหม
ใช่ถูกต้องครับ
ถูกต้องทุกคนเลยเป็นลูกกับพระหมดเลย
ครับแต่มีคนโตอ่ะ คนโตก็ไม่รู้ไม่ไม่ทราบว่าเป็นลูกพระหรือเปล่าแต่สองคนนะใช่อยู่
ครับ ครับ ใช่อยู่
แต่คนละองค์
เป็น เป็นระดับ
ทีนี้นะคะในกอกยังเล่าต่อด้วยนะคะบอกตัวเขาเคยถามแม่ของดอกไม้นะว่าทำไมดอกไม้ถึงได้มีตังค์เยอะจังเห็นซื้อของหรูๆของแพงๆได้อย่างเงี้ยปรากฏว่าคำตอบที่ได้เนี่ยแม่เขาบอกว่าไงป่ะได้เงินมาจากการเล่นพนันออนไลน์บอกว่าดอกไม้ได้เงินมาจากการเล่นการพนันออนไลน์
อืม
ถึงได้ทำตัวหรูอยู่สบายแบบนี้
เมื่อวานนี้ช่องแปดไปพูดคุยกับอาจารย์จตุรงค์นะครับอาจารย์จตุรงค์แกก็บอกว่าคุยกับบิ๊กเต่าแล้วนะก็ทางตำรวจมีการตรวจสอบเรื่องเงินเจ็ดล้านแล้วแหละว่าอันนี้ไม่จริงนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจ้าคุณอาจนะครับแล้วก็อาจารย์จตุรงค์บอกว่ารู้จักกับดอกไม้มาเนี่ยเจ้าคุณอาจเนี่ยนะครับรู้จักกันแค่ห้าวันจากนั้นแลกเบอร์โทรและเป็นเพื่อนกันใน Facebook มีส่งเมสเสจข้อความแล้วโทรพูดคุยกันใน Facebook จนกระทั่งสนิทสนมกันมีความสัมพันธ์กันขึ้นฟังอาจารย์จตุรงค์ดูครับ
แต่ณวันนี้ไอ้วงเงินเจ็ดล้านที่ถูกแบล็กเมย์มาเนี่ยไม่ได้โอนจริงครับแล้วท่าน ไม่มีปรากฏแล้วก็ท่านเจ้าคุณอาจเลยไขก๊อกศึกคือแก้ท่านแก้ปัญหาด้วยการไขก๊อกศึกเลยไปทางออกไม่จ่ายด้วยแล้วก็ไขก๊อกศึกด้วยแต่ถามว่าก่อนหน้านี้มีจ่ายไหมอันนี้ก็ต้องให้ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนว่าจะขยายผลเจอไหมนางไม่ได้ทำคนเดียวนางทำมาหลายคนนางศึกพระมาแล้วหลายรูปแล้วก็รวมไปถึงเรื่องสิ่งที่พี่บุญเชิดท่านรองบุญเชิดเคยประกาศเตือนผ่าน Facebook สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติในอดีตเนี่ยท่านเตือนมาหลายครั้งมากเกี่ยวกับเรื่องเรื่องพระจะโดนคนแบบนี้แบล็กเมย์ซึ่ง
อาจารย์จตุรงค์ฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับให้นำตัวดอกไม้มาสอบสวนด้วยนะครับเพราะว่าน่าจะไม่ใช่กับพระนี้รูปเดียวนะครับน่าจะอีกหลายๆรูปเลยนะครับแล้วก็ดูเส้นทางทางการเงินด้วย
ค่ะ
เสพเมถุนเนี่ยในทางกฎหมายไม่ได้ผิดกฎหมาย
อืม ค่ะ
ยกเว้นเสียแต่ไปเสพเมถุนเด็ก นะครับแต่ว่าผิดวินัยสงฆ์ร้ายแรงถึงขั้นอาบัติปราชิกจริงๆน่ามีการแก้กฎนะ
อืม ค่ะ
พระในระดับเถระผู้ใหญ่ถ้ามีการเสพเมถุนเนี่ยต้องถูกดำเนินคดีด้วย
อืมในขณะเดียวกันนะคะทางด้านของศาสตราจารย์พิเศษธงทองเป็นไวยาวัจกรฝ่ายกฎหมายของวัดตรีทศเทพวรวิหารนะคะแล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการผู้จัดการมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยค่ะออกมาเปิดเผยเรื่องบัญชีวัดตรีทศเทพนะคะบอกเลยบอกว่าการจ่ายเงินของวัดเนี่ยทำโดยมติจากกรรมการวัดทั้งหมดมีเจ็ดรูปด้วยกันนะคะก็จะมีพระชั้นผู้ใหญ่ในวัดส่วนใครจะเป็นคนเบิกเงินก็เบิกไปตามเงื่อนไขในสมุดบัญชีเงินฝากอาจจะมีสองในสามของรายชื่อแต่ไม่มีบัญชีเล่มใดที่อดีตเจ้าอาวาสจะตัดสินใจเบิกเองได้เพียงคนเดียวและบัญชีที่เป็นชื่อวัดทั้งหมดเจ็ดบัญชีมีการตรวจสอบย้อนหลังไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีในเบื้องต้นยังไม่เจอความผิดปกติว่าเงินไหลออกไปไหนนะคะนอกเหนือจากที่กรรมการวัดให้ความเห็นชอบ
อืมนะครับซึ่งศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรังสุท่านก็บอกนะครับบอกว่ายินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับถ้าก็มีการขอหลักฐานเพิ่มเติมมาก็พร้อมให้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วจะมีการรายงานความคืบหน้าวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ส่วนบัญชีส่วนตัวของเจ้าคุณอาจนั้น ไม่สามารถที่ไปตรวจสอบได้แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าเงินที่ไปถึงสีกาเนี่ยอาจมาจากบัญชีส่วนตัวของอดีตเจ้าอาวาสเองครับ